สวีดัสสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเชอรี่ไลฟ์สล็อตเหมือนเดิมวันนี้เชอพาทุกคนมาเล่นเกมกิเลนนะจ๊ะวันนี้เชอมีทุนมา 7,500เดี๋ยวเริ่ม all in เลยแล้วกันเนาะมา เปิดหัวมาก็คืออยาก all in เลยอะ จะมาดีหรือเปล่านะ ตุ้มปอง โอ้โหย ใจสั่นแบบตุ๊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 บเลยอะ เชอไม่เคย all in เลยนะทุกคนแต่คือแบบอยากลองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองดูก็ไม่เสียหายหรอก หุย คือมีซีรีโอ้ยมาแล้วอ่ะน้องวาย โอ้ยนะเจมาบึ้มสวย เป็นอะไร อะไรมาต่อเฮ้ยอย่างเงียบนะ โอ้โหได้ฟรีอีกหนึ่งอ๋อ อะไรเอ่ยโอ้ยก็ยังเป็นเจอยู่เหมือนเดิมอะก็ถือว่าได้อยู่ แต่อย่างเงียบนะจ๊ะ สวยมาไหลมาเรื่อยๆลูกไหลมา โอ้โหสวยดีครับบึ้มโอ้ยทุกคนมาแล้วว่ะ เฮ้ยอุ้ยเอมาบึ้ม สวย โอ้โหเต็มแผงบึ๊บโอ้โหแตกแตกไหมโอ้โห สวย ปึ้งโอ้โหแตกดีครับ โอ้ย ทุกคนกิเลนมาดีนะวันเนี้ยโอ้โห มีทุนมา 7,500 บาทนะทุกคนเชอออินเบ็ด100นะ โอ้ยหวานเจี๊ยบดีครับสวย บุมบัมนี่ได้ฟรีอีกหนึ่ง สวยดีครับอย่างเงี้ยอ๋อ โล่งอกไปหน่อย ยังไหลอยู่ โอ้ยมาดีว่ะเฮ้ยยังไหลอยู่นะ โหตอนแรกคือใจแป้วเลยคิดว่าจะไม่จ่ายซะแล้วโอ้ย ฉันอุตส่าห์แบบว่าออินเลยโอ้พระเจ้า ยังได้อยู่ อุ๊ย อะไร ยังไหลอยู่มา นิดๆหน่อยๆก็ได้มา ตอนนี้กำไรล้วนๆเลยจ้ะบวกนะครับบวกนะครับสวยบึ้ม อ้าวเฮ้ย แจ๋วดิครับอย่างเงี้ยโอ้โห สวยปึ้ง มาอีกแล้วครับท่าน โอ้โหสวยไหลอีกปึ้งอย่างนั้นแหละ หุย เออ ปึ้ง ฮู้ย แจ๋วดิครับอย่างเงี้ย คิดว่าจะ คิดอยู่ในใจแบบ คิดถูกคิดผิดที่ออินเลยวะ ตุ๊บตุ๊บตุ๊บแต่ก็ เห็นอย่างนี้ก็คือแบบโล่งใจแล้วจ้ะ บวกเต็มๆวันนี้โอ้โหปึ้งไปอีกสิ เฮ้ยไหลดีอ่ะทุกคนคือมาดีมากเลยอ่ะ คอมโบก็คือไหลดีอ่ะโอ้โหหวานเจี๊ยบไปดีครับหวานเจี๊ยบไปดีครับเดี๋ยวเชอจะดันต่อนะทุกคน แต่ขอเล่น bet ต่ำๆก่อน30กันละกัน ถือว่าตอนนี้ก็คือบวกอ่ะเอาหมุน เดี๋ยว auto ไปสัก30รอบแล้วกันมา ดูซิว่ามันยังจะดันต่อได้อีกไหมคือมันยังจะจ่ายอยู่ไหม เมื่อกี้เชออยังไป bet 100นะแต่คือ แตกยังสวยทุกคนคือมาดีมากอ่ะ เอ้ยยังไหลอยู่เว้ย สวย อุ้ยจะเข้าฟรีไหมวะตุ้มปองตุ้มปองโอ้โหไม่เข้าอ่ะไม่เป็นไร ดันต่อดันต่อ บึม สวย อะไรอะไรเอ้ยยังจ่ายอยู่นะทุกคนแล้วก็ยังไหลอยู่นะ เดี๋ยวเชอจะดันต่อไปเรื่อยๆสักนิดหน่อยนะทุกคน เฮ้ยเปิดหัวมาก็แบบ ตุ้มปองตุ้มป่องคือดีเลยอ่ะ อ้อ หรือไม่จ่ายแล้วอ่ะเออยังไหลอยู่เว้ย สวย มา เธออาจจะซื้ออีกรอบนึงนะทุกคนเธออาจจะซื้อ bet น้อยๆก็อาจจะประมาณ bet 50คืออยากจะซื้อเล่นๆดูว่ามันยังจะแบบจะจ่ายอยู่ไหมแต่เธอคิดว่าน่าจะจ่ายแหละ ก็ได้อยู่นะ อันนี้เชอปรับ bet มา bet 50นะทุกคน ดูผลตอบรับสิ เออยังไหลอยู่เฮ้ย เออยังมาอยู่อ่ะ สวย เอ้ยคอมโบคือไหลดีมากอะทุกคน บึมบั่มดิ เอ้ย เฮ้ยไหลดีอ่ะ มาดีนะทุกคนกิเลนวันนี้มาดีนะครับผมสวย เดี๋ยวเชอจะซื้ออีกรอบหนึ่งนะทุกคน โอ้โห ไม่จ่ายแล้วมั้ง อ่ะ ซื้อเลยแล้วกัน มา จะได้เพิ่มอีกไหม หรือว่า จะเหลือแค่นี้ ก็ไม่เป็นไร ถือว่าวันนี้ก็คือบวกแล้ว เรามาลุ้นกันดีกว่า น่าจะจ่ายแหละทุกคน คอมโบมันไหลดีมากอะ อุ้ยน่ะ เห็นไหม บึ้มดิลูก สวยๆอีกสักรอบได้ไหม อะไรเอ่ย โอ้ย ไหลน้อยแต่ไหลนะ ไม่ไหลแล้วอ่ะ ไม่จ่ายแล้วหรอ อุ้ย เงียบแล้วอ่ะ ทุกคน เอ้ย มาอยู่อ่ะ บึ้ม คูณ10สวย ปึ้ง เข้าไป เอ้ย ตุ้มปอง นี่ไง ยังไหลอยู่ทุกคน มันยังจ่ายอยู่นะ อุ้ย มาดีมากเลยอ่ะ สวย ปึ้ง ยังไหลอยู่อีกไหม ไม่ไหลแล้วนะ โอ้โห ไม่ไหลละ สวย ปึ้ง ก็ได้อยู่นะทุกคน เป็นไงล่ะ มาดีอยู่นะทุกคน โอเค เชอ พอแค่นี้แล้วกัน เชอไม่ดันต่อแล้วนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เชอด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ก็ถือว่ากำไรแบบ ปัวปังมากเลย ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ